ผมมานั่งส่องสัตว์นานแล้วนะครับพี่ๆ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับพี่ๆก็ในวันนี้นะผมเนี่ย มาซ่อมแซมห้างแห่งหนึ่งในป่านะครับพี่ๆซึ่งในวันนี้ผมเนี่ยมาคนเดียวนะซึ่งคิดว่าจะนอนกันในป่าแห่งนี้นะครับพี่ๆครับก็อย่างนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับ ผมไม่รู้นะว่าผมเนี่ยจะตามหาเจอหรือเปล่าเพราะว่าผมมาทำเนี่ย หลายปีแล้วนะตั้งแต่ผมเนี่ยยังไม่เริ่มทำ YouTube แล้วครับตอนนั้นเนี่ยผม ไม่รู้นะคิดอะไรอยู่มาทำห้างส่องสัตว์นะครับพี่ๆครับ ก็ตอนนั้นเจอสัตว์มากมายนะพี่ๆเดี๋ยวนี้ก็คงจะไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะครับพี่ๆพอยิ่งนานก็คนก็ยิ่งล่าสัตว์กันเยอะนะครับนายพรานมันก็เยอะขึ้น นะครับพี่ๆทำให้สัตว์ป่าเนี่ยเหลือบางลงน้อยลงนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางไปหาจุดที่ผมว่านะครับพี่ๆได้ยินไก่ป่าขันไหมครับ พี่ FC ลองฟังนะ เสียงเนี่ยคือใกล้มากๆเลยนะครับ โอเคครับเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับไป ป่าเนี่ยคือแห้งแล้งไป หมดแล้วนะครับ พี่ๆ เนี่ยไก่ป่าขันกันหมดนี้นะครับ เจอห้างแล้วนะครับ VFC ครับ ห้างที่ผมว่ามันอยู่ไม่ไกลนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ผมมานั่งส่องสัตว์นานแล้วนะครับพี่ๆ มันจะมีต้นมะม่วงป่าอยู่ตรงนู้นนะ สัตว์เนี่ยจะมากินลูกมะม่วงนะครับ ผมก็เลยมา ตั้งจุดตั้งแคมป์กัน บริเวณนี้นะครับมีกระปุกฉี่ด้วยนะครับ เริ่มแบบ แห้งเก่าไม่รู้จะขึ้นไปนั่งได้หรือเปล่า คงต้องขัดห้างใหม่แล้วแหละครับ เสียงอะไรวะ นู่นนะพี่ต้น มะม่วงป่า เอ้ยไม่ใช่ต้นมะม่วงป่าพูดผิด คล้ายๆเกาลัดครับต้นมะม่วงป่าอยู่แถบนู้น ผมจำผิดต้น นี่นะครับ ลูกมันเนี่ยจะเป็นสามแฉกนะครับพี่สัตว์ป่ากินเยอะมากนะครับ อ๋อใช่มะม่วงป่าอยู่ข้างบน นู่นพี่ มะม่วงป่าไม่มีลูก เจอไหมครับ ใบของมัน มะม่วงป่าเนี่ยรับประทานได้นะครับพี่ๆรสชาติจะออกเปรี้ยวมากนะครับ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวสุดๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเช็คห้างแล้วก็ ถ้าไม่ได้เรื่องก็ต้องขันห้างกันนะครับ พี่ๆ เฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้ทางนั้นนั่นแหละ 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป ไป มนุษย์ป่า ชนเผ่าป่าโบราณนะครับพี่ๆ มันไม่อยากให้บุกรุกที่มัน เราต้องยิงไล่มันก่อน ไม่งั้นมันมาเป็นฝูงแน่ อืม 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 มนุษย์ป่าโบราณนะพี่ เจอปะ มันอยู่ตามรู คล้ายๆมนุษย์รูนะครับ ไอ้พวกที่มันขุดรูอยู่พี่ๆไอ้พวกนี้แหละ ผมเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วตอนยังไม่ได้ถ่าย YouTube อะครับ มันจะอยู่นั่นมันไปแล้วมันไปแล้ว มันจะอาศัยอยู่ตามรูนะครับ ไอ้พวกนี้อาฆาตมากถ้าพวกมันเจ็บตายเนี่ย ผมจะไว้มีดนี่ก่อน พกหนังกระติกไป อันเดียวน่าจะพออยู่ นะครับ เก็บมีดก่อน ไปไหนแล้ววะ ไอ้พวกเนี้ยพวกมันโดนยิงตายไปหลายคนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่อยู่ในชนเผ่าหรือเปล่า เฮ้ย มีที่นอนด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นแคมป์เก่าในพานหรือเปล่าพี่ๆเนี่ย ไว้มีโอกาสเราค่อยมา แคมป์กันตรงนี้นะครับ ตอนวันนี้คงจะไม่ได้แล้ว น่าจะแคมป์เก่าในพานนะครับ พี่ FC มันไปไหนแล้ววะ หายไปไหนเราไม่รู้นะ เสียงเธอยังได้ยินอยู่ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมานอนที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่ามาถึงมืด ทีแรกกะจะมาซ่อมแซมก่อน ไป ไป โดนปะวะ โดนปะวะ ไป อยู่คนละที่กัน ไป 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 ไปแล้วมั้ง ไม่แน่ใจไปหรือยัง เสียงมันร้อง เหมือนเสียงมันร้องหาพวกเลย มันเสียงมันร้องหาพวกนะครับพี่ๆ ไอ้พวกนี้ล่าโหดมาก ล่าสัตว์โหดไอ้พวกเนี้ย เงียบไปแล้ว เอาไงดีครับตอนนี้ เราจะกลับกันดีหรือเปล่า ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นมันแล้วนะ ไม้ของผมผุไปหมดแล้วนะครับ น่าจะตั้งแคมป์กันไม่ได้ ไปไหนแล้ววะ กลัวจะกำลังจะเดินกลับ ลอบกัดเราไอ้พวกเนี้ย นั่งซุ่ม ไปไหนแล้วไม่รู้ เราจะไปดักมันบนเขา น่าจะเป็นรูเก่าของพวกมัน อันตราย เราจะดักมันบริเวณนี้ก่อน ไม่เจอตัวมันแล้วนะพี่ๆ คิดว่าน่าจะไปแล้ว เฮ้ย หายไปเลย มันกลัวผมหนีไปแล้วหรือเปล่า โอเค เรารีบไปเก็บของ มีคนมาบุกรุกที่มันเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าพวกมาหารถด่วนหรือว่ามาบุกรุกที่มัน น่าจะมาหารถด่วน ไม่ใช่ตัวมันละ เดี๋ยวรีบออกดีกว่าครับพี่ๆ เฮ้ย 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 มันมาแล้ว มึงไม่เข็ดใช่ไหม มึงโดนลูกหลงไป ไป ไป ผมว่าเรารีบออกดีกว่าครับพี่ ก่อนที่เราจะได้รับอันตราย คือตอนนี้ มันไปทางไหนเราไม่รู้นะครับ อันตรายรอบด้านจัด ผมบอกแล้วมันชอบมาแบบ แอบมาซุ่มทำร้ายเรานะครับ ดูดิ ซุ่มเสร็จแล้วก็หาย เห็นไหมครับ มันน่าจะอยู่ในนั้น ไปไหนแล้ววะ น่าจะหายไปทางไหนสักที่ ไว้มีโอกาสเราค่อยมาทำกันใหม่ ห้าง จะมาดักดูไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ ใครอยากให้อัปเดตอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับ โอเค เรารีบออกกันดีกว่าครับพี่ๆ นะครับพี่ๆ รีบวิ่งออกมาเหนื่อยมาก ก็โอเคนะครับพี่ๆครับ ผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆ FC ครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาอัปเดต ดูพวกมันอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่ายังเหลือกันเยอะหรือเปล่าตรงจุดนี้นะ พี่ๆ แต่ตอนนี้คือเหนื่อยมากๆเลยนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมเองขออนุญาตลาพี่ๆ FC เนี่ยทุกๆท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย มีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ๆ FC ครับ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอมันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะ ไม่แบบถ้าผมไม่ทำมันเนี่ย มันจัดการผมเด็ดขาดแน่พวกเนี้ยนะครับ แล้วมันเนี่ยเป็นคนแบบที่จู่โจมเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับ เอาง่ายๆคือจู่โจมแบบเงียบนะครับ โอ้โหคือน่ากลัวถ้าเมื่อกี้ผมไม่เจอมันก่อนเนี่ยเสร็จมันแน่ๆนะครับพี่ๆโอเคครับผมขออนุญาตลาพี่ๆ FC ทุกๆท่านแต่เพียงเท่านี้นะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพี่ๆและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ